สวัสดีค่ะ แม่ต่ายจะทำขนมคอกาให้เด็กน้อยกินเล่นเนาะจ้ะ กินเล่นอยู่บ้านนี่เพราะว่าบ่ได้ออกไปซื้อ ของดอก เพราะว่าพากันบ่สำบาย ก็จะเอาของที่เรามีอยู่บ้านเนาะจ้ะ ไข่สองฟอง เดี๋ยวเครื่องปั่นก็ได้เด้อจ้ะ เปลือกไข่อ่ะ <coughs> อยากให้ลูกได้กินพี่น้อง แม่ต่ายจะใส่ผงช็อกโกแลต ผงโอบอยนี่แหละ มันจะมีแบบผงkakao också แต่แม่ต่ายจะใส่โอบอยให้เล็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ หนึ่ง สอง ก็ใส่ผงฟูนิดนึง <coughs> ทำแบบเร่งด่วนจ้ะพี่น้อง <coughs> แม่ต่ายก็ลาทั้งลูกทั้งแม่ ลาเรียนนะ ผงวานิลลาด้วยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้ง พอดีแป้งไก่เหลืออยู่หน่อยๆอยู่บ้านเนาะจ้ะ เลยทำให้มันหมดไปเลย หาซีนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ร่อนแป้ง หมดพอดี แม่ต่ายมาเฮ็ดหม่องนี้แล้วมันจะได้สะดวก ยามเฮาตีอันนี้เพื่อมันจะ เรียกว่าหยังจะเลอะอีหยังจั่งซี้เนาะ ก็บ่ต้องไปตีหม่องโต๊ะกินข้าว เพราะว่าทำที่เดียวให้มันสำเร็จไปเลยนะพี่น้อง ขอแต่หม่องใดก็ได้ที่เฮาสะดวก แป้งมันจะเนียนเลยถ้าเฮาร่อนเอาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็แล้วแต่ตามสไตล์ มื้อใดร่อนแป้งแหน่ มื้อใดบ่ร่อน เอาตามสบายเลยจ้ะ <coughs> เดี๋ยวแม่ต่ายไปเอาเนยก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็เนยเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ซิมเบิ่ง พอดีเลยจ้ะ ใส่มีโฟมแบบนี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ เอาเนยที่เหลือ เอาเนยที่เหลือทาแป้งมันพร้อมพี่น้อง บ่ทิ้ง จากนั้นก็จะตักใส่ถาดนี้เลยจ้ะ การบ้านก็ยังเหลืออยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ทำส่งครูเลย <coughs> แต่เอาตัวเอาให้มันสำบายซะก่อน <coughs> นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เนาะค่ะ แม่ต่ายก็จะเอาใส่เตาอบเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ